สวัสดีครับ วันนี้มีคำถามจากคุณยายนะครับ คุณยายมีอาการวิงเวียนนะครับ วิงเวียนแล้วก็ ปวดเมื่อยจากช่วงเอวลงไปหาขา ตามหลักแพทย์แผนไทยนี่เดือนตุลานี่ ธาตุลมจะหย่อน ก็คือการไหลเวียนเลือดและ กำลังดันของหัวใจนี่มันจะอ่อนลง เมื่อเลือดไปเลี้ยงที่สมองได้น้อย ก็จะเกิดอาการวิงเวียนนะครับ ทั่วตัวเราตรงไหนที่เลือดไปเลี้ยงได้ไม่มากพอนี่มันก็จะเกิดอาการเจ็บปวดนะครับ งั้นวิธีที่เราจะดูแลตัวเองช่วงนี้ก็คือ หนึ่งละตอนเช้านี่ให้ใช้น้ำขิง1แก้วนะครับ ใส่น้ำผึ้ง1ช้อน ใส่น้ำส้มสายชู1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ใส่ยาหอมนี่หางช้อนโต๊ะ แล้วก็ดื่มนะครับ น้ำผึ้งจะทำให้หัวใจมีกำลัง น้ำส้มสายชูจะทำให้เลือดนี่เป็นกระสายยาเลือดไหลเวียนทั่วตัวนะครับ น้ำขิงจะทำให้ตัวเราอุ่นขึ้นทำให้เกิดการไหลเวียนเลือดนะครับ แล้ว ยาหอมจะช่วยบำรุงหัวใจให้แข็งแรงนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ นอนพักผ่อนให้เพียงพอให้หัวใจมีกำลัง แล้วก็ไปออกกำลังกายกระตุ้นการไหลเวียนเลือดนะครับ ไปเดินหรือไปวิ่งก็ได้นะครับ ทำให้เกิดการไหลเวียนเลือดนะครับ เมื่อการไหลเวียนเลือดดี หัวใจมีกำลัง อาการที่เราเป็นมันก็จะหายไปนะครับ งั้นฝากพี่น้องนะครับ เพราะช่วงนี้อากาศเย็นด้วยนะครับ แล้วเราโดนฝนต่อเนื่องมา แล้วก็มาจนถึงหน้าหนาว นั้นการไหลเวียนเลือดก็จะอ่อนลงนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกาย วันนี้สวัสดีครับ